สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาชวนทำทอดมันข้าวโพดกินค่ะ ได้ข้าวโพดมา เราก็เอาข้าวข้าวโพดมา หวานค่ะหั่นอย่างนี้เนาะ ข้าวโพดมาหั่นให้หมดเลย เดี๋ยวก็มาหั่นแบบนี้จ้ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวป้าหั่นต่อให้หมดก่อน อ้าวหันมา เอ่อ ป้าตุ้ยก็หั่นข้าวโพด ป้าตุ้ยก็หั่นข้าวโพดเรียบร้อยแล้ว หนึ่งโล ข้าวโพดหนึ่งโลนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ สามเกลอ รากผักชี พริกไทย กระเทียม สามอย่างเรียกว่าสามเกลอ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ให้หมดเลย นี่ดีกว่า ใส่สามเกลอตำให้ละเอียด สามเกลอตำแล้วก็ให้ได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่ามันไม่ต้องจัดอะไรมาก อันนี้คือ ทอดมันข้าวโพดแบบโบราณ หมูสับ แล้วแต่อยากใส่มากใส่น้อย ไป กุ้งค่ะ กุ้งสับมีมากมีน้อยแล้วแต่ไม่ใส่ก็ได้นะ พอดีของป้ามีอยู่ก็เลยใส่ ตามด้วย แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ พอไม่ต้องมาก แป้งกรอบ แป้งทอดกรอบอะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนั้นค่ะ อุ้ยเท โอ้ย แล้วก็เพิ่ม รสดี หนึ่งช้อนชา ความเค็มก็คือเกลือ เอ่อ เกลือหนึ่งช้อนชา พอค่ะ อุ้ย ผสมให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวป้าล้างมือก่อน ใส่หมดทุกอย่างค่ะ ไข่หนึ่งใบ ไข่ไก่ หนึ่งใบ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ อืม หอมแล้ว ทอดมันข้าวโพด ข้าวโพดหนึ่งโล แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อน แป้งทอดกรอบหนึ่งช้อน โต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา ผงรสดีหนึ่งช้อนชา รากผักชีกระเทียมพริกไทย เรียกว่าสามเกลอ หนึ่งช้อนโต๊ะ นวดผสมให้เข้ากันค่ะ ที่ป้าใส่นี่ก็กุ้งประมาณสามขีด หมูประมาณสามขีด พอค่ะ ขนาดนี้เก็บ เราแรปไว้ เดี๋ยวแรปไว้ก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็น เก็บใส่ตู้ไว้ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกัน เข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมทอดกันเลยนะคะ ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทอดมันข้าวโพดค่ะ